ซีรีส์มงคลชัย 8 ประการ ชนะได้ด้วยพุทธธรรม ตอนที่ 8 ชนะพกพรหมด้วยการแสดงธรรม เมื่อทิฏฐิมานะบังตา อะไรจะช่วยเปิดใจ เราเดินทางมาถึงมงคลชัยครั้งสุดท้าย ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชัยชนะที่ปลดปล่อยจิตวิญญาณจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ด้วยพลังแห่งพระธรรมและการเห็นแจ้งในความจริง บทสวด ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะ สุทัตถหะถัง พระมังวิสุทธิชุติม อิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี แปลความหมายคร่าวๆ พระจอมมุนีทรงชนะพกพรหมผู้มีนามว่าภกะ ผู้มีความเห็นผิดอย่างเหนียวแน่น ผู้มีฤทธิ์บริสุทธิ์ มีรัศมีสว่างไสว ผู้ที่ถูกงูคือทิฏฐิอันตนถือผิดกัดไว้มั่น ด้วยวิธีอันเป็นยาคือญาณ ด้วยเดชแห่งชัยชนะนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน เปิดม่านตำนานชัยชนะ ณ พรหมโลกชั้นหนึ่ง มีพรหมผู้มีอำนาจและรัศมีกายอันสว่างไสวตนหนึ่ง นามว่าพกพรหม ด้วยความที่เกิดอยู่ในพรหมโลกที่ละเอียดประณีตทำให้เขามีชีวิตยืนยาว มีความสุขและมีฤทธิ์มาก เขายึดมั่นในความเชื่อของตนเองอย่างแรงกล้าว่า โลกนี้เที่ยงแท้ ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีที่สุด และตนเองเป็นอมตะ ไม่มีใครจะเกิดดับหรือเปลี่ยนแปลงได้ เขาหลงผิดคิดว่าตนเองเป็นผู้สูงสุดและไม่มีใครเสมอเหมือน ด้วยทิฏฐิมานะอันแรงกล้าที่ถูกงูร้ายคือความเห็นผิดกัดกินจิตใจ พกพรหมจึงเชื่อว่าตนเองพ้นจากความเกิด แก่ เจ็บ ตายแล้ว เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณถึงความหลงผิดของพกพรหม ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปโปรดถึงพรหมโลกนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงปรากฏกายขึ้น พกพรหมก็พยายามโอ้อวดฤทธิ์และแสดงความยิ่งใหญ่ของตนเอง พยายามซ่อนตัวไม่ให้พระพุทธองค์ทรงเห็น พยายามกล่าวคำที่ชวนให้หลงผิดและท้าทายด้วยคำพูดที่แสดงถึงความยึดมั่นในความเห็นของตน แต่พระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งสงบ ไม่ได้ต่อสู้ด้วยฤทธิ์หรือตอบโต้ด้วยความรุนแรงใดๆเลย ทรงใช้ญาณคถา คือ ยาคือญาณหรือปัญญาอันเป็นเครื่องแก้ผิดแห่งความหลงผิด พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพกพรหมด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยเหตุผลและปัญญาอันลึกซึ้ง ทรงชี้ให้เห็นถึงความจริงของสรรพสิ่งว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ มีเกิด มีดับ เป็นธรรมดา ทรงแสดงธรรมที่ทำให้พกพรหมเข้าใจถึงสัจธรรมว่า แม้แต่พรหมโลกก็ยังคงอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ อนัตตา ไม่มีตัวตน เมื่อพระธรรมของพระพุทธองค์ทรงแผ่ซ่านเข้าไปในจิตใจของพกพรหมดุจยาอันวิเศษที่แก้ผิดร้าย ทิฏฐิมานะที่เคยแข็งกระด้านก็เริ่มอ่อนลง ความหลงผิดที่เคยยึดมั่นว่าตนเป็นอมตะก็สลายไป พกพรหมได้ตระหนักถึงความจริงอันประเสริฐและคลายความยึดมั่นในอัตตาตัวตนลงในที่สุด เขาได้เห็นแจ้งในธรรมและกลายเป็นผู้ที่กลับมาสู่หนทางที่ถูกต้อง นี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งที่ 8 ของพระพุทธองค์ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการเอาชนะความไม่รู้และความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นต้นตอของทุกข์ทั้งปวง ด้วยพลังแห่งพระธรรมและปัญญาอันเป็นเครื่องรู้แจ้ง สะท้อนใจในวันนี้ เรื่องราวของพกพรหมอาจดูห่างไกลจากชีวิตเรา แต่ในโลกของเราวันนี้ เราก็ยังคงเผชิญหน้ากับพกพรหมในรูปแบบต่างๆกันไป อาจเป็นความเชื่อที่ฝังแน่นจนไม่ยอมรับความจริง ทิฏฐิมานะที่ทำให้เราไม่เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือแม้แต่ความยึดติดในอัตตาตัวตนที่ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของผู้อื่น ลองจินตนาการถึงสถานการณ์เหล่านี้ดูสิครับ สถานการณ์ที่ 1 ในชีวิตประจำวัน คุณอาจพบเจอคนที่ยึดมั่นในความคิดเห็นของตนเองอย่างแรงกล้า ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะอธิบายด้วยเหตุผลดีแค่ไหน เขาก็ยังคงปิดใจและมองว่าสิ่งที่เขาเชื่อนั้นถูกต้องที่สุด สถานการณ์นี้ทำให้คุณรู้สึกหมดหนทางที่จะสื่อสารและเข้าใจกัน สถานการณ์ที่ 2 ในโลกของข่าวสารและข้อมูล คุณอาจเห็นผู้คนปักใจเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไม่มีเหตุผล แม้จะมีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมาแสดง เขาก็ยังคงยึดติดกับชุดข้อมูลเดิมที่เคยเชื่อทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและความแตกแยกในสังคม สถานการณ์ที่ 3 ในชีวิตส่วนตัว บางครั้งเราเองก็เป็นพกพรหมในแบบของเรา เราอาจจะยึดติดกับอดีตไม่ยอมปล่อยวาง ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวในอดีต จนไม่กล้าก้าวเดินไปข้างหน้า หรือเราอาจจะยึดติดในตัวตนของเรา ว่าเราต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้ จนทำให้เราไม่เป็นอิสระและเป็นทุกข์ ในทุกสถานการณ์เหล่านี้ คุณมีทางเลือก คุณจะปล่อยให้ความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นมาบดบังปัญญา คุณจะติดอยู่ในวงจรของความไม่รู้และทุกข์ทรมาน หรือคุณจะเลือกใช้ญาณ ปัญญา แห่งการรู้แจ้ง และการละทิฏฐิมานะแบบที่พระพุทธองค์ทรงใช้ ญาณ ปัญญา แห่งการรู้แจ้ง คือการมองเห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่คงที่ และไม่มีตัวตนที่แท้จริง คือการเข้าใจว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่วนการละทิฏฐิมานะ คือการลดละความยึดมั่นในความคิดเห็นของตนเอง ความเย่อหยิ่ง และการไม่ยึดติดในอัตตาตัวตน เมื่อคุณเลือกที่จะใช้ญาณและละทิฏฐิมานะ คุณจะพบว่า ความอิสระทางความคิด เมื่อไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ คุณจะเปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ความสงบภายใน เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวังและความผิดหวัง การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข การละทิฏฐิมานะจะทำให้คุณเป็นคนอ่อนน้อม ถ่อมตน และเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น คุณจะได้เห็นว่าการไม่ยึดติด การปล่อยวาง และการมองเห็นความจริงตามธรรมชาติ จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีความสุข ความสงบ และเป็นอิสระอย่างแท้จริง นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชัยชนะเหนือจิตใจของตนเอง ชัยชนะอยู่ในมือคุณ เราได้เรียนรู้จากชัยชนะเหนือพกพรหมแล้วว่า ปัญญาและการละทิฏฐิมานะ คือหนทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับความยึดมั่นถือมั่น ความไม่รู้หรือความหลงผิดในรูปแบบใด การเลือกที่จะเปิดใจเรียนรู้และเข้าใจความเป็นไปของโลก จะนำพาคุณไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือชัยชนะเหนือใจตนเอง เคล็ดลับสำหรับคุณในวันนี้ ฝึกพิจารณาสรรพสิ่งว่าไม่เที่ยง ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ลดละความเป็นฉันของฉัน อย่าเพิ่งยึดติดกับความคิดเห็น ตัวตน หรือสิ่งของมากเกินไป เปิดใจรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง พยายามเข้าใจมุมมองที่แตกต่าง เรียนรู้และปฏิบัติธรรม การศึกษาธรรมะและนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยเปิดดวงตาให้คุณเห็นความจริง จงจำไว้ว่า แสงสว่างแห่งปัญญาย่อมทำลายความมืดมิดแห่งอวิชชาได้ฉันใด การปล่อยวางย่อมนำมาซึ่งอิสรภาพแห่งใจฉันนั้น ตลอดทั้ง 8 ตอนของซีรีส์มงคลชัย 8 ประการ ชนะได้ด้วยพุทธธรรม เราได้เห็นแล้วว่า ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์เหนืออริต่างๆนั้น ล้วนเกิดจากพลังแห่งพุทธธรรมที่สถิตอยู่ในใจของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็น ทาน ขันติ เมตตา อหิงสา สัจจะ ปัญญา การควบคุมตนเอง หรือการละทิฏฐิ และพลังเหล่านั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวคุณเลย มันสถิตอยู่ในตัวคุณทุกคน จงนำหลักธรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณจะพบว่าไม่ว่าอุปสรรคหรือความท้าทายใด ๆ จะเข้ามา คุณก็สามารถก้าวข้ามมันไปได้ด้วยมงคลชัยในใจของคุณเอง ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านตลอดไป